เอาหยาบหรือเอาละเอียดเนี่ยที่ให้ตำเนี่ย
เอาตามสันดานคุณเลยครับพี่ต้น
ถ้าตามสันดานกูแค่นี้พอกูเมื่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โป้งสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับพี่ต้น
กลับมาอีกแล้วรายการรสสำเร็จ
รายการที่จะนำวัตถุดิบง่ายๆในร้านสะดวกซื้อมาทำให้เป็นอาหารอร่อยๆครับผม
ครับผมอ้าววันนี้พี่โป้งจะทำอะไรให้ผมกินครับผม
วันนี้ผมไม่ได้ทำผมว่าให้พี่ต้นโชว์ฝีมือให้ผมกินหน่อย
โอ้เอางั้นเลยเหรอ ไม่ทำ
เอาทำไมอ่ะ
หิวข้าวรอกินไม่อยากทำ
ทำไม่กินเลยดิ
ไม่เอาขี้เกียจกิน
วันนี้ทำเบคอนผัดกะปิถั่วลันเตาครับผมทีนี้เรามาดูวัตถุดิบแล้วก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ
แน่นอนเมนูนี้
เราก็จะต้องมีเบคอนหรือใครจะใช้หมูใช้ไก่ใช้อะไรก็ได้แต่วันนี้ผมจะใช้เบคอนครับนี่ถั่วลันเตานะครับอันนี้เป็นถั่วลันเตาหวานแล้วก็มีนี่ครับกะปิครับเคย
สำหรับผม จ้ะ
ไหม
เคย
เคยใช่ไหม
สองที กึดเลยกึดกึด
ขี่จักรยานแล้วโซ่หนีบอย่างเงี้ย
ชิม
กะปิดีต้องไม่เค็ม
อันนี้เค็มอันนี้เค็ม
ไม่ใช่
เค็มแต่ดี
อ๋อเค็มแต่ดีแล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับก็จะมีหัวหอมแดงนะครับมีกระเทียม
หอมแดง
นะครับมี
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ
เอ๊ะมันมีผมเห็นมีมะนาวกับพริกนี่คืออะไรอ่ะ
มีมะนาวกับพริกขี้หนูเพิ่มความเผ็ดนะครับมันก็คล้ายๆเหมือนผัดสตอเหมือนกันนะ เหมือนสตอผัดจุ้งนะ
กุ้ง
เรามาเริ่มทำเดี๋ยวพี่ต้นตำกระเทียมกับพริกขี้หนูให้หน่อยครับ
เอากระเทียมสักกี่กลีบ
เอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้ พริกกระเทียมเดี๋ยวผมหั่นเบคอน
ตำอยู่ตำอยู่
เราก็หั่นเป็นชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะครับเพราะเดี๋ยวเราไปผัดมันก็จะหด
เอาหยาบหรือเอาละเอียดเนี่ยที่ให้ตำเนี่ย
เอาตามสันดานคุณเลยครับพี่ต้น
ถ้าตามสันดานกูแค่นี้พอกูเมื่อย <laughs> พอไหมเนี่ยพอหรือยังเนี่ย
โอ้ยเอาอีกหน่อยดิ
เอาละเอียดกว่านี้หน่อย
มานี่มา
ตามบอกแล้ว
นี่ เราเปิดเตาเราก็ใส่เบคอนลงไปนะครับเราจะเอาน้ำมันจากเบคอน นะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำมันพืช ผัดเบคอนให้น้ำมันเขาออกหน่อยแล้วก็เบคอนจะได้กรอบๆนิดนึงด้วยได้เรียบร้อยเราใส่พริกกระเทียมที่ตำอยู่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ไปผัดเลยผัดให้หอมเลยนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็แบบนี้เลยนะครับเผ็ดๆแต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ตามอัตราส่วนไม่ใส่พริกก็ได้พี่ต้นขอน้ำหน่อย ใส่กะปิสักปลายช้อนนะครับ ซอสหอยนางรมช้อนหนึ่งนะครับ น้ำปลาสัก1ช้อน น้ำตาลสัก ครึ่งช้อนนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ถั่วลันเตาลงไป ทีนี้เราก็ใส่หอมลงไป เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราบีบมะนาวตบท้ายเลยครับ พอละ เสร็จเรียบร้อยครับพี่ต้น
ครับ
เบคอนผัดกะปิถั่วลันเตาเรียบร้อยพี่ต้น
เบคอนผัดกะปิกะปิถั่วลันเตา
ผัดกะปิกะปิถั่วลัน
เราอย่ารอเพราะฉะนั้นเราชิม ผมว่า ถ้าเราไม่ตัดด้วยมะนาวก็ได้ตอนนี้รสชาติมันก็โอเคด้วยความ มีรสชาติเค็มๆมันๆจากกะปิแล้วเราก็ปรุงเพิ่มนะ
อย่าลืมติดตามครับ
ตามนี้ ครับผม
รายการรสสำเร็จในช่องลงพุงครับ
Instagram ทาง Facebook แล้วก็เว็บไซต์เราก็มี
แล้วก็ YouTube
YouTube Channel ครับผมก็ฝากเหมือนเดิมครับ Subscribe ด้วยแล้วก็
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
คอมเมนต์กันมาใครชอบอันไหนใครอยากแนะนำอันไหนก็ สื่อสารกับเราได้เลยครับผม
ได้ครับผม
พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมไปแล้วจ้า
พี่ต้นกินคำหนึ่งนี่ครึ่งจานเลยเนี่ย